Thai ไฮไลท์ประจำข่าวภาคเที่ยงครับของดีมาให้ดูอีกแล้วนะครับนี่ก็คือมวยคู่ที่ 4 ของศึกวันมิตรชัยมหากุศล นี่ก็ค่าตัวเงินแสนครับทางด้านของ Sam-A ไก่ย่าง5ดาวยิมครับนักมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์ พบกับ Tingtong ช.โค้วยู่ฮะอีซูซุค่าตัวประมาณ 60,000 บาทครับจากจังหวัดลพบุรีครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้ไปซ้อมอยู่ที่สิงห์บุรีครับกับเตลำไส ส่วน 3A นี่ก็ อยู่บุรีรัมย์ก็จริงนะครับแต่ขึ้นมาซ้อมกรุงเทพครับที่เพชรยินดีบ็อกอะคาเดมี่ครับหน้าสนามมวยลุมพินี แม่ดูลีลาการไหว้ครูของ 3A ครับระยะหลังนี่เน้นในเรื่องของการไหว้ครูเยอะพอสมควรครับ ก็เป็นศาสตร์และก็ศิลป์ครับ ยิงธนูสายหน้าแม่ ดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์ครับเมื่อช่วงเช้านี้ผิดหวังกับน้องโอมาแล้ว มาลุ้น 3A ต่อครับสีเสื้อเดียวกัน โดนแข้งขวาครับ 3A เดินเข้าหา บุรีรัมย์กับลพบุรีครับ โอ้ยแข้งขวาของ Tingtong แม่นเหลือเกิน โอ้จิ้มหมัดซ้าย 3A เดินเข้าหาครับแทงเข่าขวา Tingtong โต้ด้วยขวาจิ้มหมัดซ้าย แข้งซ้ายไป แข้งขวาครับ ขวากับซ้ายครับหันหน้าเข้าหากันนี่อาวุธอยู่ทางเดียวกันครับ 3A นี่ซ้ายครับมุมแดงส่วนขวานี่ครับซ้ายของ 3A ขวาของ Tingtong ครับ กระโจนเข้าหาทีเดียวโดนปลายเท้าแล้วก็โต้ด้วยแข้งซ้ายของ 3A แข้งซ้ายพืดไปโดนแข้งขวาครับ 3A ครับ 3A นี่ต่อน้ำหนักให้กับ Tingtong 2 ปอนด์ครับ121 ปอนด์ กับ123 ปอนด์ครับ จิ้มหมัดซ้าย แม่โดนครึ่งแข้งครึ่งเข่าของ Tingtong เข้าไป 3A แข้งซ้ายครับโอ้โหสวย เร่งเกมเหลือเกินครับ 3A ลูกแก้วมีขวัญนี่มาเชียร์ตรงมุมด้วยครับ รวมถึงพ่อตาครับ ค่าตัวไฟละแสน ถ้าเกิดชกชนะ5ไฟติดนี่ดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์ บิ๊กบอสจากเครือเจริญโภคภัณฑ์นี่มอบรถโตโยต้าให้1 คัน แถมยังให้เซเว่นหลังเลิกชกมวยต่างหาก1 แห่งโอ้โห อะไรจะโชคดีปานนั้นไม่รวมที่ไปซื้อ ลิขสิทธิ์จากหัวหน้าเก่ามา700,000ด้วยครับ เอาละครับคนละแข้ง แข้งขวามา 3A จิ้มมาตามด้วยแข้งซ้าย แข้งขวาครับ Tingtong 3A ขยับขยับแข้งซ้าย ขยับเข้าหาครับ โยกครับแข้งซ้าย Tingtong โต้ด้วยขวาซ้ายโดนซ้ายของ 3A ครับโอ้โหนี่ทันกันครับมวยคู่นี้ไหวพริบปฏิภาณดีทั้งคู่ครับ 3A ขยับเข้าหาแข้งซ้ายครับโอ้โหเต็มชายโครง Tingtong แข้งขวาคืน มวยฉลาดมวยอาวุธเยอะนี่ครับเอาแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายอีกทีหนึ่ง Tingtong โต้ด้วยเข่าขวา สถานการณ์พลิกไปพลิกมาครับ 3A แข้งซ้าย Tingtong แหม่ ชักจะยกขาไม่ขึ้น 3A ขยับโยกโยกแข้งซ้ายครับ Tingtong จิ้มหมัดแข้งขวาคืน หมดยกครับโอ้โหชูกำปั้นมั่นอกมั่นใจครับ หนุ่มหน้ามนคนบุรีรัมย์ครับ 3A ไก่ย่าง5ดาวยิมหรือว่าทอรัตนเกียรติ แล้วแฟนหมัดมวยนี่ครับคุณมิตรนครครับโปรโมเตอร์ค่ำคืนที่ผ่านมาครับ มีแฟนหมัดมวยขาประจำแล้วก็ขาจรเข้าไปแออัดยัดเยียดกันที่ Ratchadannern เยอะมากครับ เรียกว่าในรอบ10 ปีเลยทีเดียวครับจำนวนคนอ่ะโอ้ยแข้งซ้าย 3A Tingtong พยายามโต้สถานการณ์กลับมาเป็นที่ 3A ได้เปรียบครับ แทงเข่าซ้าย Tingtong พยายามสู้ครับขวางแทง 3A แทงซ้าย โอ้ยฟันศอกซ้ายครับโอ้ยหวัดเสียวครับ Tingtong เป็นเด็กดีครับพี่ให้อะไรมาคืนครับ พี่ให้ศอกมา Tingtong คืนได้ศอกขวาทันทีแข้งซ้ายครับ 3A ถีบซ้าย โยนครับโยนเข่าขวา โอ้โห แทงเข่าซ้ายมานู่นแหละครับเสื้อสีส้มนะครับกองเชียร์ของ Tingtong ครับ Tingtong ขึ้นมุมน้ำเงินขึ้นมุมน้ำเงินนะครับแต่ว่ากองเชียร์นี่ใส่เสื้อแป้นแลนเหลือเกินครับเสื้อสีส้มซะด้วย เอาโอ้โหเกี่ยวมาแทงเข่าซ้ายครับไปกันใหญ่ครับอย่างนี้ แทงขวา เกี่ยวโดนแข้งซ้ายอีกแล้วโอ้โหนิ่งจริงๆ Tingtong โดนฟันศอกซ้าย ดันครับดันครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับ Tingtong สามเมว่าไม่ต้องเข้ามาแล้ว หมดยกสุดท้ายครับขอโทษขอโพยซึ่งกันและกัน เกมจบเป็นอันจบครับนี่ครับเตลำไสครับ ลูกพี่ของ Tingtong ก็คล้องพวงมาลัยให้กับ 3A โอ้โหรู้สภาพเลยครับ Tingtong ว่ามาพลาดเอาในปลายยกที่4ครับ อนันต์เมฆสวรรค์ครับชูมือไปที่ 3A ไก่ย่าง5ดาวยิมครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนได้อย่างสุดมันสนุกสุดๆครับมวยคู่นี้ครับ